ถ้าพวกเขาตามจามรีอาจ
โอเคในความเป็นจริงนี่ก็อัดอัดไปแล้วรอบนึงนะแต่คลิปหายก็ คลิปนะคลิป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 ที่มันเป็นแบบอัดคลิปอย่างเงี้ย คลิปมันหายก็
ของความแห้งแล้ง ก็มีผลต่อความอยู่รอดของสัตว์หายากเหล่านี้
เอามุกกลับมาแล้วแล้วกันนะด้วยความที่ไม่ได้เล่นเกมนู่นนี่นั่นนาน นานมากเลย เพราะฉะนั้นก็ เล่น Among Us ดีกว่า สามคน ทำไมมันถึงได้ เอ่อ leave ดีกว่าไหมโอเคคนเยอะละ คนเยอะละเข้ามาอีกสิทำไมมีแค่นี้
อยู่ของการทำ
เปลี่ยนหน้ากากดีกว่า
ใจกลาง
คุณผู้ชมคอมเมนต์มานะว่าอยากให้ผมใส่อะไรยังไงคอมเมนต์มาได้ นะครับอยากให้ผมใส่มีด เขา
ตรวจการ
หน้ากากกีกา
และช่างกล้อง
หัวฟักทองหรือหน้ากากเจสันแมสปิดปากนู่นนี่นั่นได้หมดครับหมวกปาร์ตี้ก็ได้นะครับ โอเค แต่ตอนนี้ผมยังใส่ใส่หน้ากากเจสันอยู่
ไปเจอกับฝูงจามรีบ้านที่ว่า
เอาละหนึ่งในพวกเรามี impostor หรือสอง หนึ่ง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 จำได้ละหนึ่ง คุยอะไรกันอะ เอ็มไซอย่าไปเอ็งจะออกเปื้อเกือบได้เริ่มเกมแล้วนี่ เฮ้ย เอ็งออกเป็นแถวเลยอะไรเนี่ยโอ้โอ้ โอ้โห
เขตอนุรักษ์มีรั้วที่ไขว้ไปมาหลายกิโลเมตร พวกมันกันสัตว์ป่าไม่ให้เข้ามา และให้มันอยู่เฉพาะที่ของมัน
สุดจะทนกับคนอย่างเธอ
วางไว้เพื่อป้องกันฝูงจามรีบ้านจากจามรี
เออ ห้าทับสิบ
ที่บุกรุกเข้ามา แต่มันก็
โอ้โหสีก็ซ้ำอีก
ตรวจการเห็นฝูง
อ้าวเมียน
จามรีป่าอยู่ตรงกลาง
โอ้โหกำลังจะกดเลยสีนี้ ดูดูเนี่ยลูกโป่งไอ้เวนลูกโป่งเอ้ย
ใกล้เพื่อให้ฮันเจและทีมช่างกล้องสังเกตการณ์และถ่าย
แหม เนี่ยเนี่ยสีเนี้ยต้องการสีฟ้า อยากได้สีฟ้า
แม้แต่คนขับยัง
เออ เฮ้ย โหยลูกโป่งสับเปลี่ยนสีเลยเว้ยเฮ้ยเข้ามาทำไม เขียวเขียวนู่นนี่นั่น มันครบสิบแล้วมึงเริ่มเกมสักทีโอเค สาธุอย่ามีคนออกนะโอเค เตอดึงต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 ึง
ดูเหมือนจะเป็นตามแผน
ไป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 
ที่แต่ไม่หนีไป
เออห้องแอดมิล
มันไม่ง่าย
ใช่ไหมห้องแอดมิล
เป็นจามรี
เอ้าไม่มีทักบัตรว่ะ
เคลื่อนที่ทั้งหมด
ไปดีกว่า
และทีมกล้อง
ข้าไม่ใช่ impostor นะครับ
ต้องการในไม่ช้า
ผมเป็นคิวเมทในตำนาน
ของจามรีที่
มันทำ task ปะวะหรือมันขึ้นจากท่อหรือมันทำ task อืมอืมสวยแล้วสวยแล้ว มีคนดูกล้อง
เพราะอะไร พวกเขาขับเข้าหาจามรี และแยกจามรีป่าตัวผู้ออกจาก
เอ อ
จากนั้นลอร์ดเคน
ห้องไฟนะน่าจะมีทากเยอะ
แคนเจหลิงและคิง
ปลอดภัยเปล่า
อยากใจมาก
ปลอดภัยใช่ไหม
รีบจับด้านหลัง
อย่าตุยหลังแล้วนะขอร้อง ทำไมต่อไม่ได้วะโอเค เชื่อมไฟให้ติดกันซะ task complete ตกใจเว้ยตกใจ อุ้ยอุ้ยโอ้โห นึกว่ามันจะฆ่าเมื่อกี้โอ้โหเกือบ ไอ้นี่ตายไฮตายเหรอ ฮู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 ถามครับฮู ภาษาไทย เออฮู W
แล้วเจ้า
ผมพิมพ์ช้า
ก็หันมา
ผมพิมพ์มันไม่ทันมันหรอก เป็นชื่อคนมาวะดูหน่อย นำด้วยตัว C แบบยาวๆก็ไม่มีนะ How เออที่ไหนอะไรยังไงอย่างไรถามมัน เออจะพิมพ์ว่าอะไรวะ คิดไม่ออกไม่พิมพ์นั่นพิมพ์แค่ฮูอย่างเดียว
แคนเจหลิงและคิง
ฮู
ตกใจกลัว
ไอ้นี่ว่าฮูฮูฮู
และบังคับเพียงแค่กลับจามรีป่า
เอาเริ่มโหวตกันได้เอามีคนออก
เขาพยายามหยุด
เอาไอ้คนประกาศออก
ไร้ผล
โหวต skip skip เอา Orange is อ่ะ orange เหรอ Orange
จามรีบาดเจ็บ
เดี๋ยว
ถึงตอนนี้แคนเจหลิงและคิง
โหวต skip ไม่มีใครโดนอะไรวะงงมันบอก orange นี่ orange เป็นปะวะ
เพื่อให้เขาถ่ายภาพ
อย่าเดินใกล้เรานายน่ากลัว เดี๋ยวทำทัก เอาแล้ว
ที่มา
ขาวว่าวขาวว่าวไม่ใช่ขาวเดินหนีไป
และปกป้องอาณาจักรแห่งน้ำด้วยนะ
เฮ้ยดำดำ ไม่ใช่
แต่ว่าข้าของเป็นได้แค่
ยังอัดอยู่เปล่า
เบี้ยของนักบวชเท่านั้น
ยังอัดอยู่
เป็นแค่พลังวิญญาณ ที่อาศัย
มาครับมาครับ
ที่ผ่านมาหลายปี
อ่ะ
มีหลอดมาก ที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินนี้
ตึ๊บ เสร็จแล้ว ต้มเนี่ยนะ
และคนต่
สวยแล้วสวยแล้วไอ้ส้ม เอ็งแน่แน่กูว่าแน่แน่เออ ไอ้ส้มชัวร์ปิดประตูเลยเมื่อกี้ ใช่ปะ ใช่ไหมไอ้ส้มเดินเข้ามาแล้วพอเราจะเดินออกมันปิดประตูอะ
ๆผู้คนยังเข่นฆ่ากัน
ดูกล้องด่วนอ๋อมีทักตรงนี้ทำก่อน
มั่งคั่ง คืออำนาจ
แน่แน่กูว่าแน่แน่ส้มแน่แน่
กับความพินาศเหมือนกัน ข้าอยู่บนจุดสูงสุดของพลังวิญญาณ
ใช่ปะวะ
และให้ทายาท
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ชัวร์นี่ไม่ชัวร์
เป็นผู้สืบทอดมันต่อ
หรือเปล่าอ่ะ แต่ มัน
พวกเขา
ปิดประตูอ่ะ
เป็นคน
อ้าว ตัดออกซิเจน เอ้ยไม่ใช่ออกซิเจน เหมือนจะเป็นห้องนี้อ่ะ
ในตัว
ทำท้าก่อน
ยังคงปฏิเสธ
เดี๋ยว
จนถึงวันที่
สแกนมือ
มีแต่ความต้องการพลังที่ไร้ขอบเขต และพลัง
โอเค
ความทะเยอทะยานที่มาก ที่จะปลุกรอยรั่วของโลกได้
ทักบ้าแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยทำ ไม่รู้อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่รู้จริงๆ ใครดูกล้องอ่ะ
เจ้าจะฝึกวิชากับข้าไหม
ตายหาแล้ว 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 ใครปิดอ่ะ เฮ้ย เอาเฮ้ย ใครปิด ใครปิด เดี๋ยว อ่ะ เอาเปิดเข้าไปได้แล้ว ไอเหลืองดูเหรอ ไอเหลืองเปล่า เฮ้ย มันมี มันต้องมีคนลงท่อ
ในใจของข้ามีแต่เรื่องนี้
หรือยังไง ไม่รู้ อุ้ยขาวเดินมา
แต่ว่า มันหายไปแล้ว
ทักในห้องนี้เราทำเสร็จยังวะ
ข้ามีแค่สิ่งเดียวที่ยังค้างคาใจ
อ่ะเสร็จหมดแล้ว
ความเศร้า
แล้ว
นานไงกูกะแล้วเฮ้อ
กระทั่งตั้งแต่ภัยพิบัติครั้งนั้นเมื่อเจ็ดปีก่อน
ตูตายเลยเห็นไหมเนี่ยโอไฟก็ดับ
เลือดจากการต่อสู้และแย่งชิง
เลสครับ แดงครับเลย แดงเลยครับเนี่ย อย่างเงี้ยแดงเลยครับ
ที่จะเจอกิลกาเมส
แดงชัวร์เลยครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูตาเดียวพอนะ อ่ะทำ task ก่อน
ข้าเคยเป็น
task ต่อสายไฟนี่มันเยอะจัง ปกติเคยทำแต่ในห้องไฟนะ
จะเป็นศิษย์ของเขาตลอดไป
task complete นี่
ด้วยชิงหลิง
หลอดวิจัยนะ จอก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  เสร็จแล้วก็ไปทัวร์ อ่ะเนี่ย report ศพกูสักที โอเคจะได้ไปผุดไปเกิด มันโหวตใครกัน Orange and I คือมัน ไอ Orange and I นี่หมายถึงยังไงอะ เอ็งไม่ต้องมาพูด red
ไม่ต้อง
เอ็งพิมพ์เพื่อ ถามจริง ถามจริง
ที่ข้า เพื่อรอเจ้ากลับ
ถามจริงเอ็งพิมพ์เพื่ออะไร เล่นเป็นมันนี่ ดูอย่างเดียวก็พอเอาจริง พิมพ์เพื่อ แต่ก็ช่างมันเถอะปล่อยเขานะ พิมพ์ด้วยอะพิมพ์ด้วยอะ red อะพิมพ์ด้วยอะพิมพ์ เผื่อติด bug แล้วเห็นนะ red โหวตละ สีแดงโหวต ไอ้สีขาวโหวตสักทีดิวะ skip โหวตใครก็ได้โหวตอะไรยังไงก็ได้ แล้วแต่โหวตสักทีดิมันจะได้จบดิ อ้าวเอาแล้วม่วงโดนเด้งว่ะ โอเคขาวโหวตม่วง ม่วงโดนเด้งเตะ Jerry was not imposter ก็แน่นอนบอกว่ามันยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
วิส
โอ้โห วิญญาณบานตะไทย
อุปสรรคมากมายรออยู่
อย่าเข้าใกล้แดง ไอ้ขาว อย่าเข้าใกล้แดงเชื่อกู อย่าเข้าใกล้แดง
ของพวกเขาทั้งหลาย มีอันตรายสารพัดรออยู่ข้างหน้า ท้องฟ้ามืดครึ้ม แต่ว่า ยังมีแสงแห่งความหวัง เหมือนเทียบกับความสิ้นหวัง
โอ้
มันต้องมีทางเป็นไปได้เสมอ
ฆาตกรเล่นดีว่ะแบบเนี้ยฆาตกรเล่นเก่ง สุดจังวะ ทักนี้ไม่ทำแล้วกันขี้เกียจ ทำไม่เป็น ก็เพราะยังไงยังไงมันก็ต้องแพ้อยู่แล้วเนี่ย ชัวร์ นั่นไง ยังไงก็แพ้อยู่แล้ว เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย ไม่งั้น Imposter จะตามไปหลอกหลอนคุณถึงบ้าน